สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับทุกๆท่านเนาะเข้ามารับชมนะ เอฟ ซี เพื่อนๆแฟนคลับนะ พี่น้องๆนี่ครับ <coughs> เอานาเกี่ยวเขาครับเกี่ยวออกไปหลายแล้วครับเบิ่งสภาพ ไปไป เลยกลางเดือนพฤศจิมาแล้วครับเนาะ เข้าสู่ปลายเดือนพฤศจิกา กะ เขาก็เกี่ยวไปหลายครับเนาะเริ่ม เกี่ยวไปหลาย อีกประมาณบ่ถึงอาทิตย์ก็น่าจะหมดนะครับเนาะ เขาสุกหมดแล้วแต่รอเพียงรถเก็บเกี่ยวใส่รถครับ นี่ครับเหลืออยู่ของ ระยะครับนะหน้าใกล้เคียงกัน ที่ยังบ่เกี่ยวในโซนนี้ครับฝั่งนี้ท่านเกี่ยว มื้อนี้จะบ่ได้ปล่อยครับมื้อนี้นี่มีเหลืออยู่หน้าเดียวครับแถวๆไกลๆเนาะ นอกนั้นก็เริ่มเกี่ยวไปหลายแล้ว มื้อนี้จะบ่ได้ปล่อยเพราะว่า มีแม่ ท้องแก่อยู่สามแม่ครับเนาะ บ่แน่ว่าเพิ่น จะมีข่าวดีให้มื้อนี้หรือเปล่าครับเนาะ ก็เลย จะปล่อยในแปลงหญ้าอ่าพักงัวครับแปลงหญ้าสำรอง แปลงเดียวนี่แหละครับเนาะ ไว้ถ้าวันนี้เพิ่น มีลูกมีหยังครับก็มาปล่อยเลี้ยงครับเนาะ ก็จะสลับไปเลี้ยงครับตัวนี้ก็จะให้หญ้ายาวหญ้าปงแล้วก็หญ้างอก ก็จะ เพิ่นมาปล่อยไว้ครับเพราะเพิ่นคลายเครียดครับมื้อนี้เลย บ่ได้ไปก็เลยปล่อยมาแต่เช้ากว่านี้อยู่ครับเนาะประมาณเจ็ดโมงกว่านี่ก็ แปดโมงแล้ว น้ำหมอกก็หายให้เพิ่นมาชิมน้ำหมอกแต่ว่า เพิ่นก็มากินได้ข้าวหนึ่งครับเนาะ แล้วก็จังที่เห็นครับย้อนแสงไปจักหน่อย นอนครับเนี่ย จะย่างอ้อมไป ย่านเพิ่นลุกครับนะ ครับ ถ้าออกมาตอนเช้าสภาพเพิ่นก็สิมาพักผ่อนมานอนนะ นอนนอกคอกก็จะดีครับนะ โคกโคกมาโคก อย่าไปกลัวนะพี่ ครับนอนถ้าปล่อยเลี้ยงตอนเช้าก็จะปล่อยไรทุ่งก็จะประมาณเจ็ดโมงครับนะเจ็ดโมงก็ปล่อยแล้ว หกโมงครึ่งครับนะ หกโมงครึ่งก็ปล่อยแล้วครับนะ ไปเพิ่นก็จะถ้าเพิ่นอิ่มเพิ่นก็จะนอนครับ อ่าก็ในคอกอาจจะมี มี ยุงมี แมงครับก็เลย เฮ็ดให้เพิ่น บ่สบายโตครับนี่ บ่สบายโตก็ เลย เพิ่นออกมานำมาพักนำเพิ่นก็ได้มาพักผ่อนข้างนอกครับบ่มียุงมีหยังเพิ่นก็นอนครับ นะ กลางผาดางครับ แต่ว่ายุงก็มีคือเก่า เพิ่นได้พักผ่อนไป จะประมาณนี้นะครับเนาะจะบ่เข้าใกล้เกินไป แต่มานั่นมานี่ก่อนครับ ก็จะมีเอ่อแม่สีทองครับกินอยู่พุ่นแม่สีทองลงมาแต่ เป็นแม่ของมีโชคครับนี่ขาวๆนี่ แม่สีทองลงมาแต่แรกนี่กินบ่หยุดเลยครับเนาะ จนปานนี้ครับนะเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ตั้งแต่ปล่อยมานี่ก็ราวๆชั่วโมงเนาะ กินอย่างเดียวครับบ่สนกับไผครับกินอย่างเดียวแม่สีทองต้องการอาหารครับเนาะลูกกินนม นี่ครับ ข้างๆด้านนี้ก็เกี่ยวไปหลายแล้วครับเนาะ เกี่ยวก็จะกว้างนะแต่ว่าต้องรอครับ รอไอ้ เพิ่นเก็บเข่าข้างกันแท้ครับเนาะเก็บเข่าที่เพิ่นรถเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้เนาะแต่ของแอดมินก็เกี่ยวไป จะเดือนแล้วครับเนาะจะจะเดือนแล้ว เก็บไปโดนแล้ว เป็นลูกเขาแล้ว <coughs> ลูกเขาแล้วจะยังปล่อยบ่ทันใดครับนะติด ติดงานด้านข้างครับ กับเพิ่นบ่ทันได้เก็บเขาห่วงเขา ก็เอาไว้นี่ก่อนครับ แต่ปล่อยบ่ได้ครับเนาะฟางก็มีน้ำอยู่ เอ่อเปล่งน้ำออกก็จะได้ฟางครับเนาะฟางแช่น้ำอยู่ตอนนี้ก็ให้ รอแห้งก่อน จังจะเอาครับนะแล้วก็เอาน้ำออก ครับสภาพ รอบๆด้านนะครับเนาะ นี่ทิศตะวันตกครับเนาะ ทิศตะวันตกท่านได้เกี่ยวครับเนาะ ทิศตะวันออกเกี่ยวไปแล้วครับเนาะ มื้อนี้บ่ไปครับมื้อนี้อาจจะพักครับพักทั้งคนทั้งงัวครับเนาะ ทั้งงัว ท้องใหญ่หลายโตครับหาเพิ่นให้ข่าวดีมื้อนี้ก็เลยพักเบิ่งก่อนครับเนาะ เป็นสลับไปเลี้ยงครับพัก เดินทางไกลครับไปต้องไปโน่นหมดละครับโน่นจังที่ คลิปผ่านๆมาครับมีโน่นงิ้วผามีโน่นกกโพครับนะของพอสารไปพุ่น ครับโน่นงิ้วผาอยู่ใกล้ก็โน่นงิ้วผาอาจจะไกลกว่าครับเนาะ ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบโลครับเนาะที่ไปเลี้ยงแต่เข้าไปลึกๆอีกอาจจะไกลครับนะ อ่านี่ก็เลย พักไปนำเลี้ยงจัก สองสามมื้อก็หยุดครับนะบ่แม่นหยุดครับ เอาไว้อยู่บ้านครับบ่ไปไกลเนาะ มันก็หาเลี้ยงเลาะๆนี่อีกอาทิตย์หน้านี่ก็จะได้ลุยแถวๆนี่แหละครับบ่ไกลแล้วครับอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า มีโอกาสจะได้ ทางทิศตะวันออกนี่อาจจะได้เลี้ยงแถวนี้ครับเนาะ เขาออกหลายแน่แล้วครับเนาะ แต่ประเด็นปีนี้เอ่อจังที่ฮู้กันเนาะ ลองคลิปหลายๆปีนี้มีน้ำครับน้ำหลากหลาย แต่จริงๆแล้ว มันก็เป็นธรรมชาตินะทุกปีแต่มามีช่วงที่ แอดมินเริ่มมาเลี้ยงงัว สองปี ก่อนหน้านี้ครับเนาะ จะแล้งครับก็เลยเฮ็ดให้น้ำหมดไว บาดนี้ที่เลี้ยงก็ช่วงนี้ก็จะหลายขึ้นครับแต่ว่าจะเสียตรงเอ่อ เสียตรง จังไดเนาะ เสียตรงว่าหน้าแล้งยาวนานครับเนาะหญ้าหมดเร็วครับเนาะถ้าเป็นลักษณะจังซี่ทุกปีนะ อ่าก็จะ หน้าแล้งสั้นครับเนาะหญ้าก็มีให้ปล่อยไร่ทุ่งได้โดนครับเนาะ เป็นข้อดี สิบ่ได้ไปไล่เลี้ยงเร็ว บ่ได้ไปเลี้ยงในป่าทามมูลเร็วครับเนาะ เอามื้อนี้เราจะลองเลาะเบิ่งไกลๆครับนะเพิ่นจะลุกบ่ ลองย่างเบิ่งไกลๆถ้าเพิ่นลุกก็ ว่ากันก็เพิ่นได้พักแหน่แล้วล่ะเฮากันเขาอยู่ไกล มันก็สิบ่ชัดเนาะ ไกลแล้วครับ อ้าวเจ้ยเฮา เจ้ยเฮาก็ลุกแล้วเจ้ยครับ เอ่อปานแดงนี่ครับ นี่ช่วงพอระวังครับเนาะเจ้ยกับปานแดง เจ้ยก็สินอนใหม่อีกครับเบิ่งลักษณะ อ๋อพอนอนกินครับ เจ้ยกับปานแดงนี่เฝ้าระวังครับเนาะ กับ ตอนนี้มีสามครับเนาะ นี่ท้องหมดเลยครับนะท้องหมด อ่าแม่ แม่สีนวลตัวนู้นครับตัวนอนอยู่ตรงกลางเนาะครับเนาะกับลูกเพิ่นโฮมนั่น ผสมติดแล้วครับประมาณ เดือนกรกฎาครับเนาะกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วเราสี่เดือนนะครับเนาะท้องได้สี่เดือนแล้ว <coughs> บ่มีอาการเป็นสัตว์ อีก แสดงว่าผ่านครับสี่เดือนแล้วถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้องครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้อง นี่ก็เฝ้าระวังครับเจ้ยครับเนาะ เจ้ยยังอยู่ช่วงเฝ้าระวัง ประมาณเป็นแม่สาวเนาะก็ดูยากครับ แม่สาวนี่จะดนครับจะเตือนดน อาทิตย์ จริงๆเนี่ยก็อาทิตย์หลายเทื่อแล้วครับเนาะแอดมินก็ซ้อมมาดนแล้ว นี่ครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้รุ่นครับเนาะอาทิตย์นี้เนาะนี่ โคนหาง โคนหางลงลายครับเนาะ เออโคนหางลงลายแล้ว อาทิตย์นี้ครับจะได้รุ่นครับเพิ่มมืออื่นมือฮื้อเนี่ยครับนี่ครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับ ภายในสองมือนี่พอได้รุ่นเลยครับนี่ลุบแล้วครับลุบนี่โคนหางนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เพิ่นลงลายแล้วครับนี่ ตรงนี้ย้อนแสงครับเนาะ นี่ครับโคนหาง นี่แม่เจยเออ อาจจะบ่ชัดนะครับเห็นบ่ โคนหางมาลงลายแล้ว นี่ครับ ลักษณะงัวใกล้คลอดนะครับเนาะใกล้คลอดแท้ครับนะ ตัวนี้คือใกล้คลอดแท้ๆหางลงลาย ลักษณะนมนะครับเนาะ นม เอ๊บอู้ขาเจ็บขาครับนี่นม นมกับบวมแน่แล้วครับเนาะ ครับ บวมจนลดจนบวมเป็นงัวสาวครับก็อาจจะ ลักษณะของนมครับนะครับ เพิ่นครับ แสงเป็นจังไดครับ เอาเบิ่งหลายๆครับ ส่วน ปานแดงนี่ก็เตือน เตือนหลายรอบแล้วครับหางเพิ่นยกหางอยู่เรื่อยๆครับเนาะ ก็ เบิ่งยากครับเนาะ เราจะไปเบิ่ง ย่างไกลๆได้อยู่ครับเนาะ บ่ตื่น นอนเฟื่องแต่เพิ่นนอนนี่แม่ปานแดงครับ ก็เป็นแม่แดง แม่แดงนี่ปีนี้บ่ได้ครับปีนี้ลูกห่างครับ ลูกเพิ่นกะ นี่ครับ เอ่อ บุญโฮมโอ้สมโชคครับสมโชคนี่ออกอยู่ป่าครับ แล้วก็มาแม่แม่กลาง สมโชคนี่ ถ้าลูกห่างข้อดีครับนี่ลูกเพิ่นก็สมบูรณ์ครับกินนมสมบูรณ์แข็งแรงครับเนาะ บ่ทันได้แม่บ่ทันได้นี่อยู่ นั่นก็จะเป็น ตาดำตาดำนี่ลูกเพิ่นครับ ลูกตัวผู้ครับเพศผู้ ทองแดงครับนะให้ลูกสวยอยู่แล้วก็เป็นลูกของ สีทองเหมือนครับกินอยู่พูนขาวๆนะเป็นมีโชคนะ ตัวนี้ก็เป็น ขอกเพิ่นเลยครับนี่ จะมีแม่อึ่งเผา แล้วก็น้องกลางก็คือน้ำตาล แล้วก็ทวีทรัพย์ แล้วก็หลานเพิ่น มีโชคนะครับพูนลูกสาวใหญ่เพิ่น สีทองครับนะ นี่จะเป็นคอกของแอดมินเลยเลยครับนะเลย เป็นเป็นงัว ตัวนี้มีสามเจ้าเนาะอย่างอย่างอย่างที่ทราบกันก็คือ เป็นของน้องสาวครับ น้องสาวก็คือ <coughs> ของน้องสาวก็เป็น เอ่อทองแดงครับตาดำเนาะ นอกนั้นก็เป็นของพ่อกับแม่ครับเนาะ พองนี่โซนนี่ของพ่อกับแม่หมดเลยครับเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ห้าตัว สองสามสี่หกตัวนะครับเนาะนี่โซนนี้จะเป็นของพ่อของแม่ นะ แต่ก็ร่วมในของแอดมินหมดแหละครับเนาะแอดมินเป็นคนรับผิดชอบหลักๆนะครับเนาะ พ่อแม่กับเสริม แอดมินก็ของแอดมินเองก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วครับเนาะแอดมินมีหาแล้ว หานี่ก็จะเป็น หกนี่ต้องรอนี่ครับนี่หก นี่ก็ฟอระวังครับนะ สูสีกันครับสามตัวนี่ครับเนาะ ก็มี มี อึ่งเผา มีอ่าเจย อึ่งเผาเจยแล้วก็ปานแดงครับเนาะ ออกไล่ๆกันอาจจะตีเป็นเดือนนี้ก็ได้ครับเนาะ เก็บภาพจักหน่อย ถอยมาก่อนครับ เก็บภาพ แดดบดจักหน่อย นี่ครับ จะนอนพักครับเนาะ บ่ได้ออกไป กินคนเดียวก็กินไปสีทองเฮา ทองก็ใส่กระโหลงใหม่ครับหน่วยน้อยลงครับเนาะแอดมินจะไปหามาอีกอยู่ เปลี่ยนขนาดโลงให้เบาขึ้นครับ มีแต่ของ เอ่อของ ของลืมซื้อสีนวลโอ้ของนวล โอ้ยลืมซื้องัวครับเนาะแอดมินก็ได้หลายตัวก็สับสนเศร้าๆแน่ครับกับบ่เศร้าแล้วครับในสองโมงแล้ว นี่ครับถอยถอยยางมาครับเดี๋ยวจะให้ จะเก็บภาพบรรยากาศ ฝั่งโซนนี้ครับเนาะ โซนนี้ นี่ครับ ก็จะเป็น โอ้นอนทานนั่นเนาะมีโชคเขา เขาใกล้บ่ค่อยได้ปานใดครับเนาะยังน้อยอยู่แล้วก็ บ่ทันได้ คุ้นชินปานใด จับแน่ในคอกได้อยู่ครับแต่อยู่ด้านนอกนี่อาจจะบ่ได้ ครับ นั่นครับเสียงดีครับ ก็นอนอีกแล้วครับนะ นอนอีกแล้วเจยก็นอนแล้วเจยครับ เจยตัวนู่นครับครับ อ่าอึ่งเผานี่สูสีกันครับเนาะก็เลยกาบ่ถูกว่า เพราะว่าอึ่งเผาเป็นแม่เก่าครับ เป็นเป็นตัวที่คลอดง่ายครับเนาะแม่เก่านี่คลอดง่ายมากเลย กระโหลงสีทองก็ดังใสๆดีครับเนาะอันน้อย ส่วนของ ส่วนของสีนวลก็ อันใหญ่ก็ดังไปอีกแบบนึงครับ แต่ว่าเป็นตัวใหญ่ก็พอได้อยู่ครับหนัก แต่สมอสำหรับแขนควายครับนะ ตาดำเฮาลุกแล้วตาดำเฮา ลุกแล้วครับตาดำเฮาจะออกล่าหญ้าคือเก่า นี่แอดมินก็สิได้หาหญ้าเสริมแถวๆนี้แหละครับเนาะ ต้องไปเตรียมตัวกัน ใส่อาหารใส่หยังเรียบร้อยกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกมาเลาะเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ ก็สิหาหญ้ามาตืมครับเนาะ หาหญ้ามาตืมแถวๆนี้แหละครับหญ้าในคันนานี่แหละครับ หาเกี่ยวหาตัดมาตืมเพิ่น พอได้เพิ่มเติมครับมื้อนี้บ่ได้ไป แต่จะให้กินฟางกับหญ้าอยู่นี่ก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้ได้อยู่ได้อยู่ ครับแต่ว่าเราก็อยากเสริมครับ เนาะอยากเสริมเพิ่น กินอาหารข้นช่วงนี้ก็ตามที่ศึกษามาแน่ครับเนาะรายละเอียดบ่หลายเพิ่นว่างัวไก่ขวดบ่อยากให้กินครับเนาะห้ำ กินห้ำกินหยัง แอดก็เลย ถ้าให้กินตัวหนึ่งเพิ่นก็อยากกินหลายโตครับเนาะแยกกินยากครับงัวหลายบ่มีบ่เป็นโซนครับข้อเสียของการคอกที่บ่ได้กั้นบ่ได้แบ่งเป็นตัวเป็นตัวเป็นล็อก มันก็ยากครับคอกรวมเป็นจั่งซี้ครับแต่กินก็เห็นกินก็ตำกันครับเนาะ ขังตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งก็อยากเข้าครับแยกออกมายากครับแยกจากฝูงยาก นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสน ตะไคร้ตะไคร้ ครับสนตะไคร้ว่าท่านครบนำ ถ้าครบนี่ก็จะ ผูกไว้ล่ามได้นะ ครับมื้อนี้เรา พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าแอดมินจะไปเตรียมโตแล้ว เอากะ บ่ได้ไปเลี้ยงมื้อนี้เอา ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะ ช่อง SanMinifarm ครับ SanMinifarm เลี้ยงงัวบ้านๆเฮา ทิวทัศน์ การไปเลี้ยงครับการปล่อยเลี้ยงไล่เลี้ยงนะครับตามฤดูครับเนาะหน้าฝนก็ไปเลี้ยงท่ามูล หน้าเกี่ยวข้าวหน้าทุ่งแปลนก็ไล่ทุ่งนะปล่อย ครับครับ ไปบ่ได้ก็ขังคอกหรือว่าประมาณนี้แหละครับเนาะ ขังบ้านนะ สำหรับมื้อนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ น่าจังว่ากันครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม